เริ่มใหม่แล้ว
อ่ะมีคนติดเลยเฮีย
รออะไร
เฮีย
ฮงฮงฮง
ไม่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 ได้ติดเว้ยแต่คือผมสับไปหน้า Discord แล้วเห็นหน้ามันอะพี่
ฮงฮงฮง มึงเปิดหน้า Discord แล้วเห็นหน้ามัน
สับไปหน้า Discord แล้วเห็นหน้ามัน
ของกูอ่ะกูแค่เลื่อนติ๊ก
โหยเชี่ยดัน
กูเลื่อน TikTok แม่งเต็ม feed กูเลยไอ้เหี้ย
ขอร้อง เฮ้ยตัวอะไรอะ
โอ้อาร์ติส
ฮะ
อาติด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 
อาติส อาติส
ขวามือพี่ขวามือเรา
อ่ะวิชเบวิ่งใส่
เออ
อุสุบลากใส่หาโพก
เลย
เฮ้ยมาหาพ่อมึงอะไอ้เหี้ย เอาเอาเอาว้าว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 
ลากใส่เลย กูลากเนื้อเลยพับพับ
เจ๊ปันต่อเจ๊ปันต่อเจ๊ปัน
ตึม
ไม่ไรบอลไม่เนี่ยทำไมมันบอดช้าขนาดนี้
ต่อเจ๊ขับรถ
กูเอากูว่ากูเอา add-on มานะ ทำไมมันบอดช้าวะ
ไล่ผมบ้าไล่ผมบ้า
จุกไปนะจุกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียเอ้ย
เอ้ย
ไปทีไปที
โดนเปิดตำแหน่งโดนเปิดตำแหน่ง มันเอากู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 
มัน มันคุมเครื่องมัน
มันเอา
สวย
คุมเครื่องมัน
กูมันเอา
สวย
คุมเครื่อง
กูมันเอากูมันเอากูมันมาเอากูแล้วมันเอากู
เขาทิ้งแล้วบอกนะพี่
เขาทิ้งแล้วบอกนะไปถึงใคร
มันเอาแล้วมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว
โดนโดนทิ้งแล้วบอกนะ โดนทิ้งแล้วบอกนะ
เออ
ระเบิดเหรอ
มันเอากูมันเอากูมันตามกูมามันตามกูมามันยังเอากูอยู่เอา
เห็นใกล้ๆวะ
อุ้ย
เอากูอยู่เอากูอยู่เอากูอยู่
อย่าหวั่นไหวดิอย่าหวั่นไหวดิอย่าหวั่นไหวดิเพื่อนอย่าหวั่นไหวดิ
แล้วใครล่อขึ้นบนบ้านไปวะนะ
มันเอากูมันลงมา
ไอ้กูเพิ่งออกตู้กูเจอเลย
มันพากูไปเล่นบนบ้านไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้นี่เขามีไอ้นี่พี่เอ่อ
กูเพิ่งหายเจ็บคอนี่กูจะต้องเจ็บคออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เขามีตี
มึงระเบิดแฟด
ไอ้เหี้ยเราวิ่งยัด
ตีตีระเบิด
เฮียอะไร
เข้าไป
เครื่องนะ
มึงแฟดเฮียอะไร มึงไม่รอมันอุ้มก่อน
เอ๊ะแปดสองลูก
ไอ้ควาย ไอ้ห่าจิกกูเพิ่งหายเจ็บคอต้องให้กูตะโกนไอ้เหี้ย
ไอ้กูชอบเสียงตะโกนเลย
ไอ้ห่า
เฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้
เลยไง
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงแล้วช่วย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 
อย่างเหี้ยเลย
เอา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 มัน
ชิปหายแล้ว
ไอ้เหี้ยเกมมึงหลอกกู
วางกูลง ไม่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 ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้น
ไอ้ฆาตกร
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นพวกมึงมันไม่ใช่แบบนั้น
อุ้มไม่อยู่เนี่ย
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้ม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 แล้วอุ้มอุ้มแล้ว
อุ้มละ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 
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เสาเสาเสาอยู่ไหนกันเสาอยู่ไหนกันสวยสวยสวยไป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 เช็ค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 
ไว้ มีเลย เอามาเอากูไอ้เหี้ย
เช็คมันจะเก็นได้
ไม่อยู่แล้วมันเอาไอเจมันเอาไอเจแทนเฮ้ยมันยังแขวนใครไม่ได้เลยมันยังแขวนใครไม่ได้เลยโอ้ยช้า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 ตรงนั้นเออกดตรงนั้นกดตรงนั้นเออเออเออดีดีดี
อยู่พี่ฮิวพี่ฮิวไหม เอ้ยล้มไวเกิน
เออเออดีดีดีเยี่ยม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 เออดีดีดีตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออเออกดเข้าไป
มาสปอต
ไอเจ
จงไม่จงไม่เห็นก็เฮียละ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
<laughs> ไปละ
เฮ้ยไปแล้ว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 เฮ้ยกลับมาแล้วเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
เออเออ ขอเวลาแป๊บ
ไล่ผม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 เร็วไล่
ขอเวลาแป๊บขอเวลาแป๊บนึง
สวยสวยสวยเจเจเจ
ผมไล่ผม
แป๊บนะเพื่อน
เจบอกให้กูบอกให้กู
ทุกคน
ไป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 
เออกูขอกูขอกูขอทำธุระ
baby
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
baby
เฮ้ยเฮ้ยตามตูดตามตูด
พี่องปั่นยังไม่ได้พี่
ไม่ไม่ได้ปั่นก็ไม่
เกมไปเอา
เอาเจบังประตูทำไมอ่ะ
ทำธุระ
ไปไง
เจ เฮ้ยเจไม่เอาแบบนี้อย่าอย่าอย่าไอ้เจ
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไอ้ไม่เห็นกูเหี้ยเลยสัสยังอยู่บ้านปะ
เอ้ยตะเลือกก่อนตะเลือกก่อนตกบ้านแล้ว
ยังอยู่บ้านปะ
วิ่งอยู่แมคโครแมคโคร
มันเอาไว้เจมันเอา
แมคโครอยู่ไหน
ไว้เจมันเอาไว้เจ
โคร แมคโครอยู่ที่ห้างแมคโครซื้อเนื้อซื้อผัก
แมคโครบ้านพ่อมึงอะ
พี่ข้างหลัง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  เกมพี่เกมพี่เกมข้างหลังพี่เกมข้างหลัง
แล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
พี่เกมข้างหลัง
ไอ้เจเจเจตู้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 เจตู้ตู้ตู้
พี่เกม
ตู้ใกล้ๆบันไดเออตู้นี้ตู้นี้ถ้าถ้าจะล้มมึงล้มตู้ตู้นี้
บอกให้บอกให้ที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 
ไม่เป็นไรกู stun มาแล้วกูตันมันกูตันมันกูไม่รอ
เออ
สวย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 
กูตันเลยกูตันเลย
วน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 ไปรอบผมมีมีตู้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 พี่วนไปรอบวนไปรอบ
เฮ้ยสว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 ย
อืม
เอาไอ้เจโดนไอ้เจโดน รออุ้มรออุ้มเฮ้ยยี่กูไม่ได้เอาถอนเสามามาไม่เป็นไร
เอ้ยเออ
ส่งระยะไกลดิ
ตู้อยู่ไหนวะเขาตู้ไปเอาของอ่ะ
ดูไม่ค่อยบอดเลย
มันไม่บอดมันไม่บอด มามามา
ไม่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 มัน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 คุมโซนอยู่คุมโซนอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้วพี่เข้ามาแล้ว เอ้า
อะไรโดนเหรอโดนเหรอ
โดนตู้ไม่โดน โดนโดนตู้ไม่โดนโดนตู้ไม่โดน
อ้าวไอ้สัส
มึงเล่นอะไรของมึงอะอาติ
มันเฝ้าเลย
คืออะไรอะ
เอ้ย artist อะไร artist อะไร
เขาเล่นอะไรวะ
is artist bro is artist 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 artist
มีคนช่วยเกมยังอ่ะ
artist
ปรึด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 
ได้ช่วยมีคนช่วย
artist
ปรึดปรึด
เจยังเออ
ช่วยแล้วช่วยช่วยแล้ว is artist
ช่วยเราพี่ช่วยเราช่วยเราช่วยเรา
เกมปั่นไหนอ่ะ
รอพี่
โอ้ปั้นบอกเออตรงไหนวะ
โอ้
ไอ้ตรงที่มันมีซากรถก้อนหินแล้วก็มีหญ้าแล้วก็มีต้นไม้
ยเอาอ่ะ ไอ้ที่ใครเล่นใครเล่นไม้ตรงนี้ไปเลยนะ
อืม
เออตรงนี้เนี่ยไอเจเออเก่งดีนี่
เออกูสืบมา
เอ้ยปั่นจะเสร็จแล้วนะปั่นจะเสร็จแล้วนะ
เบบี้
ปั่นแบบสามเท่า
เฮ้ยปื้มฮิวเอ้ย ฮิวฮิวฮิวปื้มก่อนไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้อยู่ก่อน ไม่อะคือต่อให้ไม่ฮิวก็ได้ผมมีหักมีหักมุมอยู่
หักมุมมันคืออะไร
อืม ไม่หักเลย
ก็นอนแบบแกล้งนอนอ่ะจากนั้นก็ฮิวตัวเองพอลุกได้มันก็จะเลือดเต็ม
อ๋อ
เอา
ตึ
โอเค
ไป
ดึง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ยังอยู่กูอยู่มันยังอยู่กูอยู่มันยังอยู่กูอยู่
ยังอยู่
เอ่อพี่เกมไปเปิดประตูขวาพี่ผมเปิดประตูซ้ายให้
ได้ได้
พี่เจไปรอส่องไฟฉายช่วยก็ได้พี่
ที่ไม่มีอะไรเลย
เอาเจ้าไม่มีไฟฉายเหรอพี่
โอ้โหไอเจเอ้ย
นึกว่าพี่มี
มีแต่ตัวและหัวใจ
อมโดน
กูลงบนบ้านเลยเหี้ย วิ่งใส่กันมาสามคนเลยเจเจวิ่งมาว่ะอย่ารอเกินเอ้าไอ้ที่ช่วยดิเออนั่นแหละไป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 
ไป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 
อืมอีกา
เร็วเร็วกูรอบล็อกกูรอบล็อกให้เปิดประตูเดี๋ยวกูบล็อกให้
อีกาคือสหายกู เออ
พี่เจไปพี่เจไปพี่เจไปบอกให้บอกให้บอกให้ทีนึงบอกให้ทีนึงพี่ไปเลย
ไปเปิดไปเปิดไปเปิดเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วมาเลยมาเลยมาเลย
ไปเปิดดิไปเปิดดิพี่ไปเปิดไปเปิดไปดิไปดิ ไปเลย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 
เปิดไปไป
ไปเลย
อีกา
ไปไป
ไปเลยไปเลย
คือสหายข้า
เออ
ไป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 สวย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 
ไปจ้า ไปละจ้า
บอดไอ้เหี้ยบอดเอ้าแล้วใครล้มอ่ะ
ไปละจ้า
ไอ้โอมหนีได้ไหมดีได้ไหมเออ
กูล้มออกเลย
ลบบอกเลย
สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คานออก
ไม่เลวไม่เลวไอ้ไม่เลวอ่ะไม่เลวอ่ะ
เลย แค่นี้ร้อนแล้วเหี้ย
เย้แต้มสูงสุดนะครับน้องๆ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูลืมไปเจ็บคออยู่ไอ้เหี้ยกู
เออ เขือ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 
ไอ้เหี้ยกูหัวเราะสะดังเลย ไปละเจอกันทุกคนก็เจอคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่อง
เขือเขือเขือ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Kinmanow ด้วยนะครับ
แล้วก็ช่อง
อ่า
Hirohashi Rei ครับ
แล้วก็ช่อง
LifeForLive ครับ
โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามช่องเอ้ยเออฝากฝากก็ฝากติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับท่านผู้ชมก็องค์กร LittleBidForYou นะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย